ก็สวัสดีนะคะ
เตะมาเตะมาเตะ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 มาเตะเตะเลย
มาพบกับเราช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะคะ วันนี้ได้ลูกบอลลูกใหญ่มาให้น้องแสงแล้วนะคะ
เตะเตะเตะ เตะเตะ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่อ้อยนะคะ
เตะ เตะ
ที่มอบคะแนนไปซื้อลูกบอลให้น้องแสงนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะคุณแม่จ๋า
เอาเตะ เตะมาเตะมา
เอาลูกบอลมาให้น้องเล่นกับพ่อนะคะ
เตะเตะมาเตะเตะ เตะมาเตะเตะ
มาดูว่านักกีฬาของเรา
เอ้ยเตะ เตะเลย เอ้ยเตะเลยเตะเตะเลยเตะเอ้ยเตะเลยผิดผิดผิด โอ้ยหลุดหลุดหลุดโอ้ยยังรอดได้แล้วเนี่ย
ชอบใจมากๆเลยค่ะแม่ๆจ๋า
เตะมา มามา วิ่ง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  วิ่งเตะเลยเตะวิ่งเตะเลยเตะเตะ
<laughs> ไม่ได้ลูกแตกแตกแตก
เตะเตะ ไม่เลยจริง
<laughs> นี่
งานน้อยๆต้องระวังครับผม
ดู งานน้อยๆนี่ต้องระวังนะคะ คุณแม่จ๋า ดูทำ
เร็ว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 
ดูสภาพ ดูสภาพ
อาบน้ำเสร็จ
ดูสภาพนะคะ
อาบน้ำเสร็จเตะมาเตะมาเตะเออเตะ
อาบน้ำเพิ่งเสร็จ โอ้ยอัดพ่อแล้วเตะอัดพ่อแล้ว
เตะขาหลังเตะเตะเตะ มาเลยมามา มานี่มานี่มานี่ เตะเตะเตะเอ้ย เดี๋ยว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 เตะเตะเอ้ย เอ้ย โอ้เตะทำไมเออ
มี
เอาไป
วิ่งเตะเสาด้วยนะคะ
เตะ แหมอย่านะงานขึ้นสไปพอดีเลย
มาอย่านะลูกอย่านะอย่านะ
ตามพน้าหมดเลย
ดูเอาไป
มันจะเตะห้ามนั่งครับ
เนี่ย ดูทำนะคะแม่
เอ้ย
เอ้ยเตะขาหลังด้วย
เตะ ไหนเอ้ยเตะขาหลังเลยเอาวิ่งมาวิ่งมาอันนี้แม่ในชุดลงโทษนะมามาชุดลงโทษเลย
ดูนะคะดู
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ย แสง ห้ามเลยนะ
ห้ามใช้งานน้อยๆเลยนะห้ามใช้งวงเลยนะลูก
ยังไงก็ให้นานๆหน่อยลูก เอามา หนึ่งสองเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
เอ้ย
เตะเตะเตะเออเออเออ เออ
โอ้ ทำอะไรอย่างนั้นล่ะลูกโอ้ยดูทำ
มามามา เฮ้ย เฮ้ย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  เตะขาหลัง
มันจะเตะโดนพ่อนะลูก
เตะขาหลัง เฮ้ยเฮ้ย เอ้
เอ้
ยเอ้ยมองเข้าประตูแล้วโอ้
ย โอ้ย
เดี๋ยวพ่อให้เราเลย
รุนแรง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย นักกีฬา
เออ
ตกใจเลยค่ะแม่จ๋าตกใจเลย
ลุกขึ้นลุกขึ้น ขาดหางหมดแล้วขาดหมดแล้วหาง
ดู
นะ
น้องอะชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าลูกบอลนี้เนาะน้องก็เล่นตั้งแต่เล็ก
วิ่ง วิ่งเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเอ้ย
ๆเอ้ย
เอ้ย โอ้ยขี้เกียจนักกีฬาอยากเล่นบ้าง
นักกีฬาทำไมแกล้งบาดเจ็บบ่อยจังเลยนักฟุตบอลเนี่ย
เอ้ย เอ้ ย เอ้ย เอ้ยเตะขาหลังโอ้ยมันจะโดนขาพ่อนะดูนะ
เตะพ่อแล้วนะไม่ได้ไปเตะบอลนั่นน่ะเตะพ่อแล้วนะ
วิ่ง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  เตะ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  เอ้ย มามา
พ่อควานต้องคอย ดูเอ็ดบ่อยๆนะคะคุณแม่ไม่งั้นใช้งาน้อยๆจิ้มลูกบอล
เอา เฮ้ย เตะเอ้ยเอ้ยเตะขาหลังด้วย เตะเอ้ยเตะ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 เอ้ยถอย ถอย เตะ เอาเอาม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 าเดี๋ยวพ่อจะจับโกเด้อ เดี๋ยวดีๆ เดี๋ยว
พ่อเขาจะจับโกแล้วนุ่นไปดูซิไปดูซิ
เอา อย่าเหยียบสิ เตะ ไม่เอาเตะเตะ เตะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วดูแล้ว
ดูแล้วเหนื่อยแล้วนะคะนักกีฬา
เนี่ยลูกนี้เขาจะชุดลูกโทษให้ดู
หนีแล้วสายยางพ่อสายยาง ดูนักกีฬาของเรา
ผ่านทางนู้นละ
เล่นเหนื่อยแล้วก็ผ่าน
มานี่ ไม่เปิด
โอ้โยนออกโยนออก ดูนะคะนักกีฬาของเรา เอาหลอกล่อพ่อให้หนีออกจากลูกบอล
เอ้ย
<laughs> หลอกให้พ่อออกจากลูกบอล
อะไรอย่างนั้นเตะเอ้ย
เตะอะไร
เตะ
นักกีฬามีหลอกล่อเตะขาหน้าขาหลังด้วยนะคะ
เอ้ ย
โอ้
โอ้ยรอพ่อไปเก็บชายาง
ย หลอกให้พ่อเก็บสายยางและแอบมาชุดโก
โอ้ยช้างออกไข่
เฮ้ย
ช้างออกไข่ด้วย ช้างออกไข่ด้วย ดูช้างออกไข่ด้วย
นะ
เละเทะหมด
ดูนะ
เอา
เอาไม่ต้องมาชวนแม่ โอ้ย
เอา
ดูทำนะคะแม่
เก็บมาเดี๋ยวมา ถอยมาถอยมาเดี๋ยวพ่อ หน้า
มีเตะขาหลังด้วย
อ่ะวิ่งหนึ่งสองเตะเฮ้ยเฮ้ย
เตะอะไรอย่างนั้น
เตะเฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวพ่อกินให้เดี๋ยวพ่อกินให้ ยังรอดได้อยู่เนาะ
ขนาดลูกใหญ่แล้วยังลอดคอกน้องเซงออกมาได้นะคะแม่
เอ้ย
เอา
มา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 เอาเตะอ่ะ วิ่งวิ่งเฮ้ยเตะเตะเตะเอ้ยเอ้ย เตะเอ้ยโอ้ยชอบจริงๆนะซ้ำหนึ่งชอบนะไป ไหน เอาเตะ เตะ เตะ เฮ้ยเฮ้ยเตะมาเตะเตะห่วยเตะ
ฮะ
ฮะ เฮ้ยเตะดีกว่า เอ้ย อันจะรู้ ไปตอนนี้ เตะเตะขาหลัง มานี่เตะเร็วเตะ เตะเออ
เอ้ยนักกีฬาถนัดขาหลังมากๆเลยนะคะแม่
มามามา มาให้ไม่ มานี่มา เตะขาหลังเตะ
โอ้ยอัดพ่อเลย
ฮะเดี๋ยวไปดูขาหลังไหมอ่ะเตะขาหลังมาขาหลัง เอาไม่อ่ะเอาแสงขาหลังขาหลังเฮ้ย
อืม มีการชุดขาหลังอีกนะคะ
ขาหลังอีกขาหลังอีก บุรีเอาทีละ
ชอบใจเลยชอบใจ
เอาอีก อันนั้นน่ะ จ่าจอมเนาะมังเนาะ
เห็นพี่เขาตัดต้นกล้วย
ประจาจอมมันในดอกน้อยมังเนาะ
วิ่งตามต้นกล้วยเลย
เตะขาหลัง เตะ เตะขาหลังเลย เตะเตะ เตะ
ถนัดจริงๆเลยนะคะขาหลังเนี่ยท่าทางจะเหนื่อยแล้วค่ะนักกีฬาของเราท่าทางจะเหนื่อยแล้ว
ขี้เกียจแล้วเหนื่อยแล้วแม่ ไม่เห็นเขากินต้นกล้วยมา
เห็น
มานี่มา
<laughs>
เลย
นักกีฬาหิวนักกีฬาหิว
แต่เลย นักกีฬาอู้แล้วครับผม เร็วๆอีกนิดนึงอีกนิดนึงมา เร็วๆจะได้ชิมหน่อยมา เตะ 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 อ่ะ จะกอดอย่างเดียวเลยดู ทำอะไรดูทำอะไรด้วย
ใช้เป็นเก้าอี้ไปซะแล้ว เนาะเนาะ
เหนื่อยแล้ว
แม่ท่านให้ มาเตะลูกไม่ใช่เอาไปนั่งเป็นเก้าอี้อย่างนั้น นอนพิงด้วย
นอนไปเหนื่อย
นักกีฬาของเราเหนื่อยแล้ว
นอนนี่ฮะ
นอนพิงลูกบอลนะคะ
เว้ยเสียงอะไร
ดูนะคะ
เว้ย
มีการนอนกอดลูกบอลเลยนะคะ ดู โอ้ย
แต่บอลนี้ถ้าทับก็เสียทรงนะแม่ บอลเขาเยอะ นั่นหน่อยเขาจะอะไร
บอลเขาเย็บเนาะ
ก็ต้องฝากขอบคุณคุณแม่อ๋อยนะครับผมเนาะ
ดูนะคะแม่จ๋า
เป็นนะครับผมของขวัญวันเกิดของน้องแสงจันทร์นะครับผม
ท่าน ก็เป็นของขวัญ
ขอนี้
วันเกิดของน้องแสงจันทร์นะคะ
ฝากคุณแม่อ๋อยนะครับ
ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่อ้อยนะคะ
คุณอย่างสูงเลยครับคุณแม่จ๋า
ดูทำนะคะ ไม่เตะแล้วครับแม่ผมใช้หนุนดีกว่า
เหนื่อย เหนื่อยแล้ว อย่า
อย่า
งานน้อยๆอย่าเทียมนะลุกขึ้นเลยลุกขึ้น
พอ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นมา
เนี่ย
เตะเลย
เราต้องเฝ้านะคะแม่จ๋า
เตะมวยเตะ
ไม่งั้นไม่ถึง10 นาทีแน่ๆเลยน้องแสงทำแตกแน่ๆเลย
เอ้ ย ไม่เหนื่อยเลยไงไม่อยากวิ่งเลยไง เตะครั้งเตะครั้งไอ้ เตะครั้ง ไอ้ เตะครั้ง ไอ้
ถนัดจริงๆนะคะหลังนี่เนาะ
ไอ้ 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 ขี้เกียจแล้วเหนื่อยแล้วแหละดูแล้วเหนื่อยแล้ว
นักกีฬาเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว อันนี้
โอ้ยโอ้ยดูทำดูทำนะคะแม่แม่ดูทำนะคะแม่แม่ดูทำนะคะ
อย่านะอย่านะ แตกนะแตกนะ
แตกนะลูก อย่านะอย่านะ
ไม่เอานะลูกงานน้อยๆทิ่มเข้าไปทะลุเลยนะหมดเลยนะลูก 3,500 เนี่ย พอให้เตะนะไม่ใช่ให้ทิ่มนะลูก
ดูนะคะ
กดเอา จะเตะอะไรคุณ เกือบแล้วเกือบสวยดาวแล้ว กดดีๆกดดีๆ
มาชวนพ่อเล่นนะคะมาชวนพ่อเล่น
ไม่ต้องอ้อนหรอกไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องอ้อน
โอ้ยดูสภาพนะคะแม่แม่อาบน้ำเสร็จมาคลุกฝุ่นต่อ
ผมจะตัดไปช่วยใช่เลย
เห็น
มาแตงเอ้ย มาเฮ้ยเฮ้ย มาแน่แน่แน่ไม่ต้องรอเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินทำถึงเวลามานี่มา เดี๋ยว แขน
นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ
นักกีฬาของเราวิ่งมาแล้ว
เตะเตะ จะเอาแต่ช้างนี่
อะไรอย่างนั้นน่ะ <laughs> นักกีฬาเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วขี้เกียจแล้ว
โอ้ยดูทำนะคะแม่แม่
มา
ดูทำนะ
เหนื่อยแล้วดูเป็นวงลีเลย เอาเฮ้ยเตะเลยเฮ้ย
นี่
ขี้เกียจแล้ว
ดูทำ
โอเคนะครับผม
ก็
ก็สำหรับคลิปนี้ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
ก็ควานก็ขอขอบคุณนะครับอีกครั้งนะครับคุณแม่อ๋อยนะครับผมซึ่งก็เป็นของขวัญนะครับวันเกิดของน้องนะครับผมก็ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้สุขกายและก็สุขใจครับร่ำๆรวยๆตลอดไปนะครับคุณแม่จ๋า ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยเด้อครับผมรักน้อยๆขอให้นานๆครับขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับก่อนครับก่อนโชว์ก่อนครับผมไหนครับก่อนเลยสวยๆขาสวยๆเลยครับไม่เอา
ขอบคุณครับคุณแม่กันเร็ว โอ้ย
สวยๆก่อนสวยๆก่อนแม่ขาสวยๆ
ขอบคุณครับคุณแม่ก่อนลูกก่อน
ครับก่อนสวยๆก่อนสวยๆก่อนครับก่อน
สวยๆ
สวยครับ สวยเลยสวย ปากเลยปากกดชูบนปากสวยๆปากเลยเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยขี้เกียจแล้วนี่เหนื่อยแล้วเต้นด้วยยกหัวกดชูปากปากเลยปากปาก ขี้เกียจแล้ว
ค่ะ
โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ